ເຂົາບໍ່ຄິດເດ້ວ່າເຈົ້າຊິມາຕອນແລງນີ້ຮະ. ໂອ້ຍ ຊັ້ນບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງກິນມາແລ້ວ ມື້ຈົ່ງໄວ້ຊື້ມື້ອື່ນມາແລ້ວ.
ເຈົ້າຊິກິນຫຍັງຊະມື້ນີ້?
ອ້າວ ເຫັນພວກເຈົ້າແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະ.
ເຫັນເຮົາໄດ້ບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ອ້າວ ເວົ້າ ພໍໄດ້ຍົວະເຂົ້າລົງ ເຫັນຄົນຫຼໍ່ເດ້.
ເວົ້າຫຍັງກໍແຕ່ຈະຄົວເນາະ. ກ້ອງຫັ້ນຫຼໍ່ບໍ່?
ໂອ້ ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເບິດ
ຫົວຈະດອກ.
ຄັກແທ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ເຈີ
ໝົດເທົ່ານັ້ນເລີຍ.
ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໝູ່ເຈົ້າຍັງບໍ່ຈັກໂຕເຕັງແຫຼະນະ.
ໂຕເຕັງ.
ໂອ້ຍ
ຕາກ້ອງ
ຕາກ້ອງ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍເປັນເງິນຂອງທາງລຸງວິດ ລຸງຊ່າງວິດເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນກໍ ຮອບກ່ອນນັ້ນກໍ 3000 ຮອບນີ້ກໍ 3000 ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເປັນເອົາໄວ້ຄ່າຊ່າງ ໂດຍ ເຮັດຮົ້ວເດີ. ໂດຍ ເອີຍເດີ ໂດຍ ຝາກ
ຂອບໃຈ
ຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນແດ່ ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທຄືເກົ່າ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທາງລຸງວິດເອີຍ ທານໝື່ນໃຫ້ໄດ້ແສນ ທານແສນໃຫ້ໄດ້ລ້ານເດີ ທານດຽວນີ້ໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າດຽວນີ້ເດີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເດີ ສາທຸ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ເຮີ້ຍ ເອົາມີ ຍິງມີ ຍິງ ຍິງ <laughs> ນີ້ນະ ເຮີ້ຍ ເອົາມີ ເອົາມີ ເວີຍ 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 ເອົາມີ
ເຮີ້ຍ ຫຼົບ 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 ຫຼົບກ່ອນ
ເຮີ້ຍ
ຫຼົບ ຫຼົບ ຫຼົບ
ເອົາມັນ ເອົາມັນ
ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ ຊ່ອງ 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 ຊ່ອງ
ມາແລ້ວ ພີ້ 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 ເອີ້ນ ເອີ້ນສະໝຸນ ເອີ້ນສະໝຸນ ມາ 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 ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ ໄປແລ້ວ ພຸ້ນ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເອົາມັນ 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 ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ໄປຊ້ຳ
ຕາຍ ບໍ່ທັນຈ້ອຍ ໂອ້ຍ ຊ່າງເຮັດແທ້ນີ້
ປືນຂ້ອຍຄືວ່າ ໂອ້ຍ ລືມ
ໂອ້ຍ
ລືມ
ລືມ ລືມປົດສະຫຼັກ
ລືມ ຂ້ອຍລືມມັນຫາງນົກມັນ.
ໂອ້ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູຫາ
ນັ້ນ
ໂອ້
ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍິງໃໝ່.
ດຽວ
ສຽງ
ເອົາໄລ່ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ເອົາ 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 ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຄືຢູ່ບໍ່?
พร้อมสิไปไหมบ่
โอเคเนาะพี่น้องนะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยพบกับเฮาตอนค่ำๆมื้อนี้ โอ้ยเอาตากล้องเอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
มืดเปิดหูเปิดตาได้บาดกันกบกันเขียดคือเก่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอา สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้
เบิดทุกคนทุกคน ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศนะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่เตียงเข้ามาหาเอ้ยจิตพี่น้องเอ้ยแม่น้องหลิงหลิงนี่แหละพอดีสิเอาเงินมามอบให้เรา แต่ว่าปรากฏว่าเข้ามาฮอดแล้วหาเราบ่เห็น ก็เลยอันน่ะโทร หาบ่บุญอันน่ะไปถ่ายคลิปอยู่หม่องที่ใหม่ว่าซั่นเพิ่นกำลังสิมา พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยรอเพิ่นระหว่างรอเพิ่นก็เลย <laughs> ให้ประตูหาเลาะยิงหนู บ่ได้ไปเมื่อได้ไปก้อยว่าซั่น ห่างได้นี่เนาะ
ยิงได้เด้
ห่างได้นี่เนาะ
ได้
จะมาเก็บมันไม่ใช่นี่
ก็เห็นอยู่วางในเหงาไฟนะ บ่อยู่ก็บ่นั่นก็ได้แต่เกาะรถไก่มันน่ะ ปักเลยน่ะ ปลารถ น่ะเห็นว่าข่อยว่าอยู่ คักบ่
คักเนาะ
เห็นว่าข่อยว่าอยู่
อึ๊บ โอ้ยใช่พี่น้องเอ้ยใช่
โอ้ย มาแล้วบ่
ได้เห็นเด้มันจะได้เห็นตารถมาอยู่
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าย กินน้อยหัวจะแช่วอยู่ <laughs> มันแต่งตัวไปยิงหนู พี่น้องเอ้ย
โอ้ หัวได้ก่อนก็ได้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะระหว่างรอมา ประตูแล้วก็เปิดอยู่
เนาะเปิดอาชานี่บ่ได้ปิด
บ่ได้ปิดเด้โอ้คน บ่มีทรัพย์สินทองมีค่าบ่เนาะ
บ่เปิด แต่ย่านหันย่านนี่แหละเขา
พัดลมพัดลมก็นั่นนี่มีเลยช่องดูหาเนาะ
เต็มเบิด
ตะกล้อง
ผ้าห่มผ้าห่มพัดลมพัดลม
มีบ่ได้กันเนี่ยพัดลมมันก็ลักไปเนี่ยก็ ขายได้ หลายเติบได้นะ
บ่ว่าไปก็สิบ่ปิดบ้านปิดช่องเนาะ
กระเจก็เขารู้อยู่ฮะ เจ้าบ้านเราถึงงัดไปจักบ่
บ่ว่า
ฮะ
ใช้เบิ่งดูอันนี้ตัวข้องกุญแจนะ
นี่
เนาะ
เนาะ
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้เป็นหลักฐานเด้อ
ถ่ายมึงรู้ถ่ายไว้
ตั้งเทื่อเราล็อกแล้วยังมีคนมางัดประจักษ์อันนี้
อ๋อ
ถ่าย เอ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรละมาบ่เตียงไง
เบิ่งแม่นพี่น้อง
ค่อยว่าเป็นไปบ่ได้เราสิบ่ล็อก
เนาะ
เอ้าออกทั้งทีเนาะแม่บ่ล่ะทั้งลูกทั้งแม่ไปเบิดเลย บ่ว่าสิเปิดประตูไว้จังซี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แบบกุญแจบ่ทิ่มคุโลไว้นั่นน่ะ
มาบ่เตียง เบิ่งอาซาเปิดไว้อาซาอยู่บ่เตียงว่าเป็นหยังคือบ่ล็อกเฮือนล็อกซาน แม่นบ่
ก็ว่าอันนั้นก็สอดคล้องโชว์นี้แต่
อ๋อเป็ดเบ็ดนะเฮาเบิดเลย
อันนั้นเนาะ
ຂ້ອຍວ່າ ຫຼືວ່າລາວບໍ່ລັອກ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັ່ງໃດ.
ບໍ່ໜ້ານະ ບໍ່ຕິ.
ອ້າວ ຫັ້ນນະ
ເຄື່ອງຂອງເຕັມຢູ່ບໍ່ວ່າຊິບໍ່ລັອກຫ້ອງ.
ກະແຈນີ້ຢູ່ນີ້.
ໂດຍ.
ບໍ່ວ່າຕິຊິ ມັນຊິປົດໄດ້ບໍ່? ຄຳບໍ່ຕັດ ຄຳວ່າໂຈນກໍໄດ້.
ເວົ້າດ້ວຍຄວາມເຂົາເຄີຍ
ກະແຈຜີບໍ່?
ໄດ້ດີເດ້ ບໍ່ຕຽງເອີຍ ເວົ້າບໍ່ຊ່າງໃດ ຜູ້ເຂົາເຮັດເປັນນະໄດ້ອີ່ຫຼີ ສ່ຳນັ້ນນະ.
ຖ້າຖາມລະ ບັດລາວມາພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເປັນໄງ ຍັງຕິດໃຈປືນລາຍຂ້ອຍຢູ່. ລູກຊອງຊັ້ນຕິ ນະ. ເຫັນບໍ່ ໄປວ່າ <laughs> ໜູຕ້ອງກາວ
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດໄວ້ຊີ້ນີ້ ລູກຊອງນີ້.
ເຮັດໄດ້ ອໍ ເພິ່ນສ້າງເອົາ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້ມັນປະດິດໃໝ່ເດ້.
ຕ້ອງດຶງເອົາ
ຕ້ອງ
ຍິງຖິ້ມແລ້ວພຸ່ງຊົນ
ແຕກຈາກເດ້.
ໂດຍ ຂີ້ໂພນບໍ່?
ຂີ້ໂພນແຕກຈາກຈັ່ງໃດ?
ໄວ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ມາຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ
ໄປແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ.
ເຫິງເຕີບເລີຍໄດ໋.
ບໍ່ເຫັນຮອດ.
ບໍ່ຕຽງໂທບໍ່ບຸນວ່າເພິ່ນອອກມາກໍແຕ່ເຫິງເຕີບແລ້ວ ຍັງບໍ່ມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຊອດຢູ່ປານນີ້ ຄືດົນແທ້ເນາະ. ໂອ້ ຄືວ່າແລ່ນ ທີ່ວ່າບໍ່ຕຽງຊິແລ່ນໄປພຸ້ນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຕຽງວ່າຊິແລ່ນໄປທີ່ໃໝ່ ແຕ່ມັນຄ່ຳແລ້ວກໍເລີຍອອກມາແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າຖ້າລາວກ່ອນເນາະ.
ມັນກະເທີນແດ່ເດ້. ຊິອອກໄປກໍຢ້ານຊິສວນກັບລາວອີກບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມາຖ້າລາວກ່ອນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປິດໄຟໄວ້ກ່ອນ ໂອ້ ໂຄມມັນຈະເບິດເລີຍ. ຄືຊິແມ່ນແຫຼະ ຄືຊິແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊິແມ່ນຮ້ອງກວກໆໆມານີ້ ສຽງລູກສຽງເຕົ້າ ໂຊເຊຍ ໂຊເຊຍມາ.
ຮຶບ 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 ໂອ້ຍ ດີຈັງເນາະກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ເຫັນຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ອີກແລ້ວ.
ອ້າວ ໂອ້ ຮຶບ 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 ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ
ມຸມມືດ ປືດຫູປືດຕາມາ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຖາມລາວເບິ່ງກ່ອນ.
ດຽວ ດຽວກໍຖາມເບິ່ງ ດຽວ
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາ
ມາແຕ່ບ້ານໂພນສິມ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ຕື່ນບໍ່ຫຍັງເລີຍ ສະແດງວ່າບໍ່ໄດ້ລັອກບໍ່? ບໍ່ລັອກເຮືອນບໍ່?
ล็อกคือกัน
ล็อกในใช้
มันบ่ล็อกมันมีแต่อันนั้นซื่อ
เบิ่งคักๆดู
เพิ่นล็อกบ่
บ่ใส่แต่อันนี้ไว้ซื่อ
โอ้ข้อยว่าคน
ใช้ลมพัด
ข้อยว่าคนแงะเฮือนเจ้า
ตกใจเบิดข่อยก็ได้
ไปกินไป
ไฟชิ่งเฮาเบิ่งเด้อบ่เบิ่งซอยแล้วนี่
เบิ่งเนาะ เบิ่งให้เบิ่งเด้อโทษเด้อ เป็นจังได๋ก่อนนี่คือ
มันเบ็ดเบิดบ่ตูนเลย
บ่
ข่อยมาแต่บ้านโพนซิมเพิ่นเอาเงินให้แหละไปซื้อของกินให้ลูกว่าจะกินปิ้งหูหมูว่ะ
อ๋อ
เลยไปพูดออกมาแต่พุ่นก็ค่ำมืดแล้ว ข่อยบ่คิดว่าเจ้าสิเข้ามา
โดยอ้าวบ่บุญบ่ได้บอกบ่ซั่นน่ะ
บ่โอ้ยเบรกรถก็จะขาดเลย
อ่าน
โอ้
โอ้ยเนาะ
หากระแป้งแนวหนึ่งเขาย่างแนวหนึ่ง
มีแต่แนว
โอ้เป็นซา
พี่น้องเอ้ย
หลุดดี
ขาดนี่บ่ได้หลุดเลยขาด
ขาดเลย
มันบ่แม่นเบรก
เบรกน่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ไม้มัน
ขาดอีก
บ่เป็นหยังดอกนั่นมีแต่กงเตอมันบ่ขึ้นซื่อเบรกมันอยู่ฝั่งนี้ได้ใช้ได้คือเก่าพี่เบรกมันอยู่
เข็มไหม
เห็นไหมบ่
เข็มไม้ซื้อ
เข็มไหม
มันนอกบ่เคยได้หลุดนั่นนี่แหละ
โอ้ย
ขาด
ผู้ขาดแล้วเห็นยังบ่ได้ต้องไปเปลี่ยน
เปลี่ยนสายเนาะนี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาใส่
สบายดีผู้บ่าวหล่อเบิดสุขสุขคน
โอ้ย
ยามมื้อแลงพอได้กินข้าวแซ่บเนาะ
<laughs> ยังนะบอกใหม่ด้วยบอกใหม่ด้วย
เอามายาม
ขออนุญาตเด้อ
มายามมื้อแลงหวะพอได้กินข้าวแซ่บว่ะอาหารเด้ผู้บ่าวหล่อมายามมื้อแลงเฮ็ดไดพอได้แลนอนม่วน
เอาใส่หัวน้องแล้วหัวโคมนะ
มาเอาใส่โคมก่อนนะมา
มาแต่ใช้คือมีแต่ผู้หล่อๆแท้มื้อนี้
พอดีกินข้าวแซ่บแล้วอ่ะ
เลย
เอาจ้ำเกลือแซ่บอยู่บ่
โอ้แซ่บแล้วมื้อนี้
โอ้
คันฮู้ว่าชุมเจ้าสิมาบ่ไปซื้อซ้ำมึงกินจงเงินไว้ซื้อมื้อหน้าพุ่นแหละ
สิเฮ็ดได้ใช่บัดนี้
เอาซื้อแล้วก็เทิดแล้วก็กินแล้ว
โอ้ย
แซ่บคือเก่า
บ่รี
บ่บุญบ่ได้บอกว่าใช่
บ่เพิ่นบ่ได้บอก
อ้าวบ่ได้บอกว่าข่อยถ่ายอยู่นี่เห็นได
บ่ข่อยออกมาก่อนแล้วข่อยซิ่งร้อยเลย
อ๋อ
มันมืดเลย
โอ้ย
มันมืดแห้งเลยเด้ข่อยซิ่งร้อยเลยเราบ่ทันข่อย
ซิ่งร้อย
แม่นรถมันมีแต่80
แต่เจ้าน่ะ
บินฮอดร้อย
ใจข่อยร้อย
เว้ยเด้อเอาแต่สิเว้า
ปาดให้น้องนี่ลูก
โอ้ยล่ะสบายดีก็ได้ล่ะลูก
สบายดีเพิ่นนี่ลูกสบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ยลูก
โอ้ยพากันมาแต่ไส
มาแต่บ้านมาแต่ที่ใหม่มาแต่บ้านคนซิมผู้ใดแล้วก็เพิ่นเอาเงินให้แล้วลูกอยากกินปิ้งของหมูเลยไปซื้อของกินแล้วก็จังเข้ามานี่เขาออกมาแต่พุ่นก็มืดแล้วเด้บ่เห็น
บ่เตียงโทรบอกว่าบุญอยู่ว่าครั้งแรกว่าข่อยว่าสิแล่นไปพุ่นบัดมาบุญบอกว่าทั้งเอื้อยเพิ่นสิเมื่อแล้วว่าซั่นเราสิมาแล้วก็เลยว่าฉันบอกแล้วว่าข่อยถ่ายอยู่นี่เด้อว่าซั่นนะ
เราบ่ทันข่อยหรือว่าเราลืมว่าเขาออกมาแต่พุ่นก็มืดแห้งแล้วใดจนบ่เห็นหุ่งแหละก็มันฮะ
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอะไรที่ทางไปฮอดไสเลย
กำลังดีอยู่
กำลังดีอยู่
แม่นกำลังสิได้มีบุญคือเขาแหละ
<laughs> เว้าแต่อีกว่า ກຳລັງຊິໄດ້ມີບຸນ.
ແມ່ນ. ເພິ່ນໃຫ້ຂ່າວວ່າໄດ້ນ້ຳ ໄດ້ໄຟ ໄດ້ຮົ້ວເລີຍ. ຍັງແຕ່ກະຕ໊ອບນ້ອຍບັດນີ້.
ຍັງແຕ່ກະຕຸກນ້ອຍ ມ້າງຕົວນີ້ເປັນຫຍັງໄປຊັ້ນນະ?
ຄັນມ້າງໄປມັນຊິເຫຼືອຫຍັງເລີຍ? ມັນກະເພເບິດເລີຍ ມັນກະຫັກເບິດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເຫຼືອເລີຍ. ນີ້ກະປວກກິນໄດ້ແຕ່ສັງກະສີນີ້ແຫຼະ. ຕົວນີ້ກະເຫັນຮອດດາວອັງຄານພຸ້ນ.
ເຫັນຮອດດາວອັງຄານພຸ້ນ.
ແມ່ນ ມາບາດນີ້.
ມັນລຸໝົດເລີຍເດ້.
ກຳລັງຊິດີແລ້ວບະ ກຳລັງຊິດີຢູ່.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ດີໃຈນຳເພິ່ນຊ່ອຍນະ ຂອງມັນນະ.
ໂອ້ຍ
ເຮົານີ້ໄດ້ດີໃຈນຳເຈົ້າ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍກໍດີໃຈນຳຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍຂ້ອຍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນດີຕົນ.
ຊິໄດ້ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ໜາວເດ້.
ເອົ້າ
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັນໄດ້ອາບນ້ຳອາບໃນຊ້ຳບັດນີ້.
ທັນໄດ້ອາບ ບໍ່ໃກ້
ເອົ້າ ເຈົ້າຄືມາໄປໄກຂ້ອຍ ກ້ອງມັນຊິເຫັນແຫຼະ.
ເລ່ນກ້ອງບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຫຼື້ອມຕານຳໂຄມເຈົ້ານີ້ກໍພຸ້ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນຂໍອະນຸຍາດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຕ້ອງເປີດແຟລຊເປີດໂຄມ ມັນບໍ່ເຫັນເດ້.
ແມ່ນ.
ຊັ້ນບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ຄົນແພງຄົນຂາວເນາະ ຂ້ອຍເນາະ ບໍ່ແຮງຊິບໍ່ເຫັນຄັກ.
ໂອ້ຍ ຄືກັນ ຄືກັນເນາະ.
ເຫັນແຕ່ເຈົ້າແລະ ເຈົ້າຂາວກວ່າໝູ່.
ຕ່າງກັນແຫຼະ.
ເຮົານີ້ຂາວ.
ແມ່ນ.
ຂາວຢູ່ນີ້ ເສື້ອຂາວ.
ໂອ້ ເຈົ້າຂາວອີ່ຫຼີ. ຈຸຂ້ອຍສອງຄົນພີ້ຈັ່ງເອີ້ນຂາວກາ.
ຂາວກາ ເປັນຫຍັງຄືຂາວກາ?
ເອົ້າ ກາກໍຂາວສ່ຳກາຫັ້ນແຫຼະ.
ຂາວເຫຼຫຸຍ
ຕຳຕຸ້ມ.
ຄືກັນ ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄົນເຮົາກໍບໍ່ເກີນກັນໄດ້ດອກ ບ້ານນອກບ້ານນາຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ຄືຊິມາແຕ່ດອງແລ້ວເນາະ ແຕ່ງໂຕນັ້ນນີ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເບິ່ງເອົານີ້ແລ້ວ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ພໍໄດ້ຍົວະເຂົ້າລົງແລ້ວຊ່ຳນີ້ຮະ ໂອເຄແລ້ວ.
ພໍໄດ້ຍົວະກິນເຂົ້າລົງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເວົ້າຄັກເວົ້າ
ມາມື້ໃດກໍແຕ່ງໂຕຫຼໍ່.
ເຈື່ອບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ ເຈົ້າເວົ້າຫຍອກຊິບໍ່ ເວົ້າຢູ່.
ເອົ້າ ບໍ່ຊິຫຍອກ ບໍ່ໃຊ່ ບໍ່ແມ່ນແນວຫຍອກເນາະ.
ບໍ່
ງາມກໍວ່າງາມແຫຼະ ຫຼໍ່ກໍວ່າຫຼໍ່ແຫຼະເນາະ. ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ເຂົາບໍ່ຄິດເດ້ວ່າເຈົ້າຊິມາຕອນແລງນີ້ຮະ. ໂອ້ຍ ຊັ້ນບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງກິນມາແລ້ວ ມື້ຈົ່ງໄວ້ຊື້ມື້ອື່ນມາແລ້ວ.
ເຈົ້າຊິກິນຫຍັງຊະມື້ນີ້?
ອ້າວ ເຫັນພວກເຈົ້າແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະ.
ເຫັນເຮົາໄດ້ບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ອ້າວ ເວົ້າ ພໍໄດ້ຍົວະເຂົ້າລົງ ເຫັນຄົນຫຼໍ່ເດ້.
ເວົ້າຫຍັງກໍມັນຈະຄົວເນາະ. ໂອ້ຍ ຕະຫຼົກແທ້ເຈົ້ານີ້.
ຊັ້ນແລ້ວກໍຈົ່ງໄວ້ຊື້ມື້ອື່ນອີກ. ເພິ່ນໃຫ້ 100,000 ກໍໄດ້ກຸ້ມສອງມື້ລະເດ້ຫະ.
ມື້ນີ້ຊິບໍ່ກິນ.
ເອົ້າ ຊື້ມາກໍໄດ້ກິນ ບໍ່ຊື້ມາກໍກິນກະບູນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າໝາຍເຖິງນະ ຖ້າຮູ້ວ່າເຮົາຊິເຂົ້າມານະ ບໍ່ຊື້.
ບໍ່ຊື້ແລ້ວ.
ເຈົ້າຊິພາລູກກິນ ກິນແບບໃດຊະບັດນີ້?
ໂອ້ຍ ເຫັນພວກເຈົ້ານີ້ກໍແລ້ວແລ້ວນະ ກິນຈ້ຳເກືອຈ້ຳຫຍັງໄປ ຈ້ຳນ້ຳປູນ້ຳປາແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ ເວົ້າຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ເມື່ອຍເດ້.
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ເດີ
ຂອບໃຈຄືກັນ
ທີ່ຍ້ອງ ໂດຍ ທີ່ຍ້ອງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕໍ່ອາຍຸ ຕໍ່ອາຍຸ.
ໂອ້ຍ ປະຕູນແລ້ວກໍຫົວຈົນແຂ້ວແຫ້ງມັນກໍໄດ້.
ເຈັບເບິດທ້ອງມື້ນະ ຈັກຊິວ່າ
ມາຢືນພີ້ລະ ມາຢືນພີ້ນະ.
ຢືນພີ້ເດ້ລູກ.
ເອື້ອຍເພິ່ນແຊວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຈົນບໍ່ເປັນ.
ເອົາແບບສົດໆຮ້ອນໆໄດ້ແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບ່າວຕຽງກະເຂົ້າມາແບບ ອັນນີ້ແນ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດ້ ແບບວ່າມາແຕ່ງານດອງແລ້ວກໍໄປຫາຫຼາຍບ່ອນຢູ່ ໄປຫານ້ອງເຜິ້ງ ນ້ອງເຜິ້ງ ແລ້ວກໍໄປຫານ້ອງພອຍເນາະ ແລ້ວກໍຊິມາຫາທາງຄອບຄົວນ້ອງລິງລິງເພິ່ນນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ຫຍັງບໍ່ຕຽງ?
ຮະ?
ແມ່ເຜິ້ງ.
ແມ່ເຜິ້ງ.
ມື້ນັ້ນກໍເຂົ້າໄປ
ເລີ່ມຕອດເດີ.
ໂອ້ຍ ຕອດບໍ່ແຮງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ.
ຕອດແລ້ວ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຕອດໃຜ ຕອດເຈົ້າ
ຕອດຂ້ອຍເອງ ເຂົ້າໄປໃນມຸ້ງ.
ມາພີ້ລະ ມາຢືນພີ້ ກ້ອງບໍ່ເຫັນນະ.
ຢືນດີໆລູກ.
ເຈົ້າກໍຫຍັບມາໃນຄົວເອື້ອຍນະເນາະ.
ເຈົ້າກໍຫຍັບມາໃກ້ໆນີ້.
ໂອ້ຍ ໃກ້ໄດ້ໃກ້ຄົນຫຼໍ່ ຕົວເອງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳເນາະ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ.
ອາດຈະວ່າຫາອາບບໍ່?
ເຮົາກໍໄປລອງເບິດມື້
ເບິດມື້ໃດ ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳຄືກັນ.
ໂອ້ ບໍ່ອາບກໍຍັງຫຼໍ່ເນາະ ຍັງຊິອາບນ້ຳ ໂອ້ຍຕາຍ.
ມີ ເອົາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ຍເນາະ ເຈົ້າກໍຄິດຄືແມ່ເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ຮະ? ຖາມເບິ່ງເດັກນ້ອຍນີ້ບໍ່ຕົວະໄດ໋.
ແມ່ນ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ຕົວະ. ລະບ່າວຫຼໍ່ບໍ່?
ເວົ້າຄວາມຈິງ.
ຮະ? ເວົ້າຄວາມຈິງ.
ຕອບນຳບັດນີ້ມັນລູກ.
ເວົ້າຄວາມຈິງ. ຂາວຊື່ໆ ນີ້ ຂາວແຕ່ບໍ່ຫຼໍ່.
ງ່າຍແຮງແລ້ວ.
ນິດໜຶ່ງ.
ຫຼໍ່ນິດໜຶ່ງ ອັນເດ ສະແດງວ່າແມ່ລາວຂີ້ຕົວະ.
ບໍ່ໄດ້ຕົວະແລ້ວ ຂ້ອຍພັດມັກແນວນີ້ ລູກຂ້ອຍບໍ່ມັກ.
ຄຳຊ່ຳເຈົ້ານິດໜຶ່ງ ຂ້ອຍນີ້ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເຖິງ.
ບ່າວຕູນນີ້ຫຼໍ່ບໍ່?
ດຳງາມ.
ດຳງາມ
ເຊັນ
ດຳງາມ.
ດຳແຕ່ງາມ.
ຂ້ອຍນີ້ຂາວ
ແລ້ວກະ
ຂີ້ຮ້າຍບໍ່?
ງາມນິດໜຶ່ງ.
ງາມນິດໜຶ່ງ.
ງາມນິດໜຶ່ງ. ນີ້ເດັກນ້ອຍຊິບໍ່ຕົວະ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ຕົວະ.
ສະແດງວ່າ
ໂອ້ຍ ມັກໃຜມັກມັນ.
ບໍ່ນະ ເວົ້າຍ້ອງເຮົາຊື່.
ເວົ້າຍ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ຍ້ອງແລ້ວ ເວົ້າແລ້ວມັກໃຜມັກມັນເນາະ.
ໂອ້ຍ
ພີ່ນ້ອງ
ຈຸເຈົ້າຕ້ອງວ່າສັນຫາແຕ່ຜູ້ຫຼໍ່ໆມາ ມາຜູ້ໃດກໍມີແຕ່ຜູ້ງາມ
ໆ. ສັນຫາຜູ້ຫຼໍ່ໆແລ້ວບໍ່? ຕາກ້ອງຫັ້ນຫຼໍ່ບໍ່?
ໂອ້ ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເບິດ
ຫົວຈະດອກ.
ຄັກແທ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ເຈີ
ເບິດເທົ່ານັ້ນເລີຍ.
ເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໝູ່ເຈົ້າຍັງບໍ່ຈັກໂຕເຕັງແຫຼະນະ.
ໂຕເຕັງ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຕາກ້ອງ
ຕາກ້ອງ.
ໄປຈັບກ້ອງໃຫ້ລາວດູ ໃຫ້ມາເບິ່ງ ເບິ່ງພີ້ດູ.
ມາ ຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ມາ
ບໍ່ຕູນ
ເອົາໄປເບິ່ງເບິ່ງດູ.
ມາເບິ່ງດູ ມາເບິ່ງດູ.
ເອົາໄປນັ້ນເບິ່ງດູຈັກບາດເບິ່ງ.
ເລື່ອງແຍງມາ ນີ້ໆໆ ໂຕເຕັງບໍ່ນີ້ນະ?
ໂອ້ ໂຕເຕັງ
ສະບາຍດີດູນ້ອງ ໂຕເຕັງເລີຍ.
ອ້າວ ສະບາຍດີຜູ້ຫຼໍ່ອີກໄດ໋ນີ້. ໂອ້ຍ ຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ ມີແຮງເດ້.
ມີແຮງເດ້. ໂອ້ ເອົາມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້. ເຮົາເບິດສິດແລ້ວ ເຮົານະມີເມຍແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ມາໃກ້ແລ້ວກໍຫົວໃຈກໍຊຸ່ມຊື່ນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວເດ້.
ອັນນີ້ໄວລຸ້ນໄດ໋ນີ້.
ໂອ້ຍ ໄວລຸ້ນກໍເຮົາວ່າຜູ້ເຖົ້າເນາະ. ໄດ້ຊ່ຳນີ້ກໍມີແຮງນະ ໃກ້ຊ່ຳນີ້ກໍ
ບໍ່ ອີຫຍັງ ອີຫຍັງກໍມັນມີຄວາມຫວັງ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຄືເຮົານີ້ມີເມຍແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່ານີ້ ມັນນີ້ເປັນຜູ້ບ່າວເດ້.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າພັດ
ຫາເອົາໃໝ່
ກໍບໍ່ໄດ້ມີ
ຜົວ
ມີຜົວບັດນີ້ມັນກໍ
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງດອກ. ຊ່ຳນີ້ກໍພໍແລ້ວ ໄດ້ໃກ້ ໄດ້ໃກ້ຊ່ຳນີ້ກໍພໍແຮງແລ້ວ. ດອກໄມ້ມັນກຳລັງຊິຫ່ຽວ ບໍ່ມີຄົນມາຫົດນ້ຳ.
ຊື່ນຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ.
ເມື່ອຍເດ້ ໂອ້ຍ ຢາກຫົວເລີຍ.
ຈັກແນວຊິວ່າເລີຍ.
ໂອ້ຍ นอนหลับ พอได้นอนหลับ
โอ้ย พอได้นอนหลับ แต่ละมื้อคิดหลาย มื้อนี้พักผ่อนแล้ว เรื่องคิดมื้อนี้นอนก่อนแหละ
ตะกี้ยังคิดหลาย
แม่น
คิดเรื่องหยังเนาะ
บ่ คิดหลายอย่างแหละ การกินการอยาก การอยู่การเช่านี่แหละ หลายอย่างเฮาก็คิด เพราะว่าคิดนำลูก มื้อนี้ขอพักแล้วมื้อนี้
มีแฮงใจ
มีแฮงแล้ว
กระชุ่มกระชวยแล้ว
แม่น
โอ้ย
ปึงปังขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษเด้อ เจ้าจักปีกันนะ
โอ้ย อย่าถามนะ อายเขา
บ่ มันบ่เป็นหยัง
30 ปลายแล้วค่ะ
30 ปลาย
เคิ่งหน่อยหนึ่ง
30 เคิ่ง
เคิ่ง เคิ่งใกล้เคิ่งหน่อยหนึ่งนี่ น้อยๆ ดอก บ่หลายดอก
อันนี้บ่าวเมฆนี่ 25 พี่น้องเอ้ย เป็นผู้บ่าว
ลื่นเรา 12
ยังบ่เคยผ่าน
ลื่นเรา 12 ปี
ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อ เป็นผู้บ่าวหากะเฮียนจบ พี่น้องเอ้ยเนาะ หล่อเนาะ แบบนี้สเปคด้วยแม่นบ่
โอ้ย หล่อแหละ แบบได้ก็หล่อนำผู้เจ้านี่สเปคหมดเลย แนวใดก็ได้
โอ้โห เว้าเป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยแล้วบ่ได้เล่นได้
เว้าหยอกบ่ เว้าเรื่องจริงบ่
เขาเว้าไปซื่อๆ นี่แหละ การเว้าความจริงก็เว้าลิ้นต่างอีหลีเนี่ย จักสิเฮ็ดว่าแนวใดแหละ
เว้าลิ้นต่างอีหลี
ก็เฮ็ดแนวใดมันผู้เจ้าหล่อเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด
บ่ ยันว่าเห็นแต่เฮามาแวะมาหาอะไรแบบย่องแบบนี้นะ
บ่ได้ย่องแล้ว เว้าอีหลีแหละ ตั้งหล่ออีหลีนี่แหละ
เงินย่องให้กำลังใจ
อยากให้กำลังใจแบบว่า
ป้า บ่ได้ว่าสิให้กำลังใจผู้ใดเด้ กำลังใจตัวเองยังสิบ่รอด
โอ้ย
ก็มันหั่นนะ ก็เลยเว้าความจริงหั่นแหละ สิเฮ็ดจังใด ผู้เจ้ามีแต่ผู้งาม มีแต่ผู้มีสีฮัก แต่ว่างามคนละอย่างซื่อๆ ก็มันน่ะ คือเขาเบาลี่ เบาบุญ เบายาวก็งามคือกัน
คนละแบบ คนละแบบ
คนละแบบ เขาบ่เสียงแต่แบบคือเจ้าเลือกมาสรรหามาแบบว่าครบสเต็ปนะ แบบงาม
ครบสเต็ป
แบบว่างามแบบครบ แบบว่าครบรูปนะ มักแบบใดก็เลือกมาโลดนะ ว่าง่ายๆ กัน
อีกกูนะ
เอ้า มีงามหมดคู่แบบนะ มักแบบใดก็เลือกเอาโลด
โอ้ย มีผึ้ง มีผึ้ง
มีผึ้ง อย่าไปตีมันได้ มันสิตอดเจ้า
แม่เต็มเบิดเฮา
หลายแท้เนาะ
ยับยุบยับ
แม่น
โดย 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 เอา บ่เป็นหยัง ออกมาไกลๆ ไฟพี่ก็ได้ มาพี่ล่ะ มา
ออกมา
อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ
ตากล้องเฮาไปอัน โดย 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 โดย
พอแล้ว สำนักความหล่อมาขาย จะได้เขาสิเห็น เขาสิมักอีก ออกเด้ ออกลายเด้
ออกลาย อยู่เบื้องหลัง
แม่น อยู่หลัง
ตากล้องนี่อยู่หลัง
แม่น คนหล่อต้องอยู่เบื้องหลัง
คนหล่อต้องเก็บไว้ได้
แม่น
ต้องเอาคนขี้ร้ายเฮานี่สู้
ไปถามแม่ไหม
มาพี่ มาพี่
คนหล่อแล้วต้องออกมา คนขี้ร้ายแล้วต้องเข้าไป
อยู่ดีๆ ลูก
มายืนที่ละกลางแม่
โดย สิเอาอยู่บ่เงินนี่ คือย่องบ่เป็นแท้ ฮะ อยากได้อยู่บ่เงิน
เราแอบเราอยากนอน เราอยากกินข้าวนี่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ไปถามแม่อยู่ไหน ไปจังได๋
นั่งท่าแป๊บนึง อันละเบา อันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเอาไปแบบจวดจ้าดพอดี
นะ ให้โอกาสแม่เนี่ยจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ให้โอกาสแม่เนี่ยจักหน่อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ก็จะได้เว้านำคนหล่อนะ มันง่ายนะ โดนเถื่อ
เว้ากินมกกินใจดีแหละเว้าเนาะ เว้าแบบว่าคือออกมาจากใจดีเลยนะ
อ้าว คันใจบ่สั่งได้สิเว้าได้
เนาะ
อ้าว
ตายพี่น้องเอ้ย
ຈຸດໜັກກໍສະໝອງສັ່ງ ຫົວໃຈສັ່ງນະ ຈັ່ງເວົ້າໄດ້ ຊິເຮັດແນວໃດ?
ຍອມແລ້ວ.
ໂດຍ ບໍ່ຖຽງໄດ້ຊັ້ນນະ ບໍ່ຖຽງ ບໍ່ຖຽງ.
ສູ້ລາວບໍ່ໄດ້
ຄັກແນ່ດີແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແຕ່ງໂຕຫຼໍ່ເອງ.
ຮະ?
ຢາກແຕ່ງໂຕຫຼໍ່ເອງ.
ບໍ່ ມື້ນີ້ອ້າຍໄປລອງລູກຫຼະ ອ້າຍໄປງານດອງ ໄປງານແຕ່ງລູກສາວພໍ່ບ້ານ ແມ່ນ ກໍເລີຍວ່າແຕ່ງໃຫ້ກຽດເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ຂະໜາດບໍ່ແຕ່ງກໍຍັງຫຼໍ່ ກໍຍັງຊິໄປແຕ່ງເນາະ. ໂອ້ ເມື່ອຍ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນເຂົ້າເລື່ອງເຂົ້າລາວກັນຈັກໜ່ອຍ ພໍດີ <coughs> ອັນນ່າ ມື້ນີ້ທາງອັນນ່າລຸງ ເອີ້ນລຸງກໍແລ້ວກັນ ບໍ່ຕຽງມາມອບເງິນໃຫ້ມື້ກ່ອນນະ.
ໂດຍ.
ລຸງອັນນ່າ ລຸງ
ສັງວິດ.
ແມ່ນ ລຸງສັງວິດເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ເອີ້ນລຸງກໍແລ້ວກັນ ເພິ່ນອາຍຸຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເຫັນວ່າທາງເຈົ້ານັ້ນໄດ້ດອກຮົ້ວແລ້ວ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີເງິນຄ່າສ້າງ.
ໂດຍ.
ເທົ່າໃດຄ່າສ້າງເພິ່ນ?
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ລີວ່າອ່ານຂັ້ນຕ່ຳກໍ 2-3 ພັນພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນອ່ານຕ່ຳ ເພາະວ່າຕ້ອງໄດ້ເທປູນເທຫຍັງເນາະ ຕ່ຳສຸດອ່ານຕ່ຳມາ 3000 ເພິ່ນເວົ້ານັ້ນນະ. ໂດຍ. ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເທົ່າໃດ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້.
ໂດຍ.
3000 ໄວ້ໃຫ້ຄ່າສ້າງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາກໍເລີຍແລ່ນມາໃຫ້ມື້ນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ກໍຊິມອບໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເກັບໄວ້ຈ່າຍຄ່າສ້າງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຕື່ນ
ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຕື່ນ ຕົກໃຈ ຄົນຫຼໍ່ມາຫາຍັງໃຫ້ເຮັດໃຫ້ຕົກໃຈອີກ ຕາຍແລ້ວແນວນີ້.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ
ຊິເຮັດແນວໃດ ຫົວໃຈແຮງກະວູບກະວາບຢູ່ ວ່າຍັງໄປເຮັດໃຫ້ຕື່ມອີກເລີຍ.
ຂາຍ່ອງມີໄໝຄະ?
ຮະ? ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຍ່ອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ແມ່ເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະ. ເຈົ້າຍ່ອງບໍ່ເປັນນີ້. ເອົາ ແມ່ເຈົ້າເວົ້ານະ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຍ່ອງນີ້ເນາະ. ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້
ເຂົາບອກວ່າເຈົ້າຂາວ
ເຈົ້າຂາວ ແລ້ວຍັງອີກບັດນີ້
ໜ້ອຍໜຶ່ງຕິ.
ຮະ? ນິດໜຶ່ງແມ່ນບໍ່? ນິດໜຶ່ງ ເຈົ້າຕ້ອງເອົາໄປ 1000 ກີບ. 1000 ກີບພໍ ນິດໜຶ່ງເດ້. ເອົານິດໜຶ່ງ 10,000 ພໍ. ຂອບໃຈ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ດຽວແປັບໜຶ່ງເດີ ຊ່າງເດີ ອັນນັ້ນ ອັນຕາກ້ອງແປັບໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາເງິນ. ມາ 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 ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ
ຫອຍແຕ່ດົນນະເດ້ເນາະ.
ພໍດີ ມີໂຕມີຕຽນກໍຊິມາແບບຊີ້ບໍ່ ແຕ່ລະມື້ກໍໄດ້
ແບບຊີ້ແຫຼະ. ມັນຕ່ອຍຂ້ອຍຕະຫຼອດດອກ ຂ້ອຍເຈັບຂ້ອຍກໍອົດເອົາ ຂ້ອຍຊິນກັບມັນແຫຼະ.
ຕ່ອຍແລ້ວກໍອົດເອົາ
ອົດເອົາ. ບໍ່ແມ່ນບໍ່ເຈັບເດ້ ເຈັບ
ເຈັບແຕ່ອົດ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຕອດຈັກໂຕນະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາເດ້
ໃຫ້ມັນໂລ່ງໆຂຶ້ນນີ້.
ຕອດເຈົ້າເອງນະ.
ຕອດຂ້ອຍນີ້ ຊິໃຫ້ຕອດຂ້ອຍນີ້ນະ.
ໄປຢືນທີ່ກວນມັນເລີຍລະໂລດ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍເປັນເງິນຂອງທາງລຸງວິດ ລຸງຊ່າງວິດເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນກໍ ລອບກ່ອນນັ້ນກໍ 3000 ລອບນີ້ກໍ 3000 ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເປັນເອົາໄວ້ຄ່າສ້າງ ໂດຍ ເຮັດຮົ້ວເດີ. ໂດຍ ເອີຍເດີ ໂດຍ ຝາກ
ຂອບໃຈ
ຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນແດ່ ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທຄືເກົ່າ.
ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທາງລຸງວິດເອີຍ ທານໝື່ນໃຫ້ໄດ້ແສນ ທານແສນໃຫ້ໄດ້ລ້ານເດີ ທານດຽວນີ້ໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າດຽວນີ້ເດີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເດີ ສາທຸ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແລ້ວ ບັດນີ້ມອບຈົບແລ້ວກໍກັບໄດ້ ບັດນີ້ເບິ່ງ ອັນຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຮູບແດ່ເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ວ່າຊິເອົາເມືອ
ເອົາເມືອໄດ້ ຖ່າຍຮູບແລ້ວກໍເອົາເມືອໄດ້ບັດນີ້. ຖ່າຍຮູບສົ່ງໄປໃຫ້ລຸງເພິ່ນເບິ່ງແດ່. ອ່ະ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ຖ່າຍຮູບຄົນຫຼໍ່ ໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງເດີ.
ໂດຍ ໄດ້ໄປເບິ່ງເຈົ້າຂອງເດີໃນໂທລະສັບເດີ.
ເບິ່ງເຈົ້າຂອງແລ້ວປານນີ້.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເບິ່ງຄົນ ເບິ່ງກັບຄົນຫຼໍ່.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເລີຍ.
ມີແຮງຢູ່ມື້ນີ້.
ມີແຮງຢູ່ມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ພັກແລ້ວ ບໍ່ຄິດຫຼາຍປານໃດ ພັກ.
ໂດຍ ພັກຜ່ອນສະໝອງ.
ແມ່ນ ພັກຜ່ອນ.
ຖ້າໄດ້ໜ້ອຍດຽວນີ້.
ອ້າວ ເຈົ້າກໍເວົ້າ ເຈົ້າເວົ້າຂ້ອຍໜ້ອຍດຽວນີ້.
ເຈົ້າຍ້ອງບໍ່ໄດ້.
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າໄດ້ ເຈົ້າເວົ້າໜ້ອຍດຽວແມ່ນບໍ່ລະ? ເຈົ້າກໍໄດ້ສ່ຳນັ້ນ.
ໂດຍ
ອຸປະກອນເສັງມື້ອື່ນກໍບໍ່ພໍ.
ເອົາ ບໍ່ພໍກໍແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ ແລ້ວເຈົ້າເວົ້າໜ້ອຍດຽວ.
ເຈົ້າຍ້ອງບໍ່ເປັນ. ແໝ ເວົ້າຢູ່ ວ່າບອກຢູ່.
ແຕ່ກະບາບລູກຫຼ້າເນາະ. ລະບ່າວຊິເອົາໃຫ້ອີກນະ.
ຖົງຍາງ
ລູກ ໂດຍ. ແໝ
ໄປເສັງມື້ອື່ນ. ເສັງພາກຮຽນ.
ໄປ ໂອເຄ ກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ຂອບມົກຂອບຫໍ່ເດີ ຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ທັງຫຼາຍ. ຂອບໃຈ. ມື້ໜ້າມາອີກເດີ. ບໍ່ມີຫຍັງກໍມາ ມາພໍໄດ້ເຫັນກໍເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ມີຫຍັງກໍມາພໍໄດ້ເຫັນ.
ບໍ່ຕຽງ.
ເອົາໃຫ້ເດ້ 3000 ເດ້ລູກຫຼ້າ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ຮະ?
ອັນນັ້ນຄ່າຊ່າງ.
ຊ່າງກໍຊ່າງເຮັດເຮືອນເຈົ້າແຫຼະລູກ.
ເຮັດເຮືອນໄປໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຮືອນຂ້ອຍໄດ໋ນາງເອີຍ. ເອີຍ ແລ້ວຈັ່ງໃຫ້ ລະບ່າວມື້ໜ້າຊິບ່າວຊິໃຫ້ ເອົາມາເອົາຂະໜົມໄປກິນແທນມາ.
ມາ ມາ ບ່າວລູກໄປ.
ອ້າຍເນາະ ໄປ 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 ໄປ. ໂອ້ຍ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ໂດຍ ໄປ ໄປ ລະບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ນຳມາຝາກຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ກັບເດີຫຼ້າເດີ. ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ. ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອັນລຸງວິດ ຫຼືວ່າລຸງຊ່າງວິດ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງເອື້ອຍຈິດພີ່ນ້ອງ ກໍມາຮອບທີສອງແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ອຍທາງອັນນ່າ ເຮັດຮົ້ວເຮັດຂັງວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່າຊ່າງເຮັດຮົ້ວເນາະ. ລາວໄດ້ເສົາແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີຄ່າຊ່າງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນລຸງເພິ່ນເດີ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ບຸນຄ້ຳນຳສົ່ງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກສິ່ງທຸກປະການດ້ວຍເຖີດ. ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກ ໂລດຮ້າຍຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຮ້າຍຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ແລະ ຂີ້ດຽດຈັ່ງໃດກໍຢ່າໃຫ້ມີມາໃກ້ເດີ. ບໍ່ວ່າຊິທຸລະກິດການງານໃດໆ ກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ. ສາທຸເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ.